มารู้จักสไตล์ที่เอาไว้ใส่ใน prompt เพื่อ generate รูปภาพกันค่ะ
สวัสดีค่ะทุกคน เคยไหมคะ ตอนที่ไปเล่นตัว generate รูปภาพของตัว เอ ไอ แล้ว เราไม่รู้ว่ารูปภาพแบบที่เราชอบอะเรียกว่าอะไรนะคะ วันนี้อันจะมาแนะนำ หก แบบ หก สไตล์ของรูปภาพที่เอิญรวบรวมมาแล้วกัน มาเล่าให้ฟังมาแสดงตัวอย่างให้ดูนะคะ ว่าหน้าตามันเป็นแบบไหนนะคะ ครั้งถัดไปเวลาเพื่อนๆไปลองเล่นดูจะได้รู้ว่าเราควรจะใส่สไตล์แบบไหนเข้าไป เพื่อที่จะได้ภาพในแบบที่เราชอบนะคะ ซึ่งวันนี้มี หก แบบ หก สไตล์ด้วยกัน มีอะไรบ้างไปดูกันเลยค่ะ
แบบแรกนะคะจะเป็นแนวชิบิสไตล์แนวการ์ตูนญี่ปุ่นนะคะ ตัวเล็กหัวโตตาโตน่ารักน่ารักค่ะ แบบที่สอง Realistic Style นะคะ ก็คือเป็นแบบภาพเสมือนจริงนะคะ แบบที่สาม Surrealism นะคะ จะเป็นแนวแบบจินตนาการแบบสุดๆเหนือธรรมชาติเหนือความเป็นจริงแบบนี้นะคะ แบบที่สี่นะคะ Impressionism นะคะ จะออกแนวแบบเป็นศิลปะประเภทหนึ่งที่ใช้ หัวแปรงใหญ่ๆ แล้วก็ไม่ได้เก็บรายละเอียดมากประมาณนี้ค่ะ แบบที่ห้านะคะ คือ PixelArt ก็ออกแนวแบบการ์ตูน แปด บิต ภาพแบบแตกๆ เหมือนตอนเกมสมัยเราเด็กๆ อะไรแบบนี้ค่ะ สุดท้ายแบบที่หกนะคะ Minimalism นะคะ ก็คือออกแนวแบบรายละเอียดน้อยที่สุดแบบ minimal สุดๆ นะคะ
หลังจากเรารู้จาก หก แบบ หก สไตล์กันไปแล้วนะคะ วันนี้อันจะมาลองใส่ prompt เพื่อให้ตัว DALL-E เนี่ย generate รูปภาพโปรไฟล์สำหรับ YouTube ของเอิญนะคะ โดยที่เอิญจะใส่ prompt เหมือนกันหมดเลย แต่ว่าใส่สไตล์รูปภาพที่แตกต่างกันไปนะคะ
Prompt ที่เราเขียนนะคะก็คือให้เขาสร้าง Profile Picture สำหรับ YouTube นะคะ ให้มีผู้หญิงหนึ่งคนแล้วก็แมวสองตัวนะคะ ซึ่งผู้หญิงหนึ่งคนก็คือเราก็จะเป็นผู้หญิงผมดำยาวประบ่านะคะ เป็น Asian look แล้วก็ใส่เสื้อทีเชิ้ตแล้วก็ ยีนนะคะ ส่วนแมวก็จะเป็นเต้าหู้กับตัวเล็กนะคะ เต้าหู้ก็จะเป็นแบบสีขาวมีแบบแต้มดาว เอ้ย แต้มเทานะคะ แล้วก็ตัวเล็กก็จะเป็นแนวแบบสีส้มแมวส้มอะไรอย่างงี้นะคะ โดยที่สิ่งที่เราจะให้ต่างกันก็คือตรงนี้นะคะ featuring a cute and chibi appearance นะคะ ก็คือตรงเนี้ยเราจะให้มันมีทั้งหมด หก สไตล์ด้วยกันนะคะ เริ่มต้นจากแบบแรกนะคะ แบบชิบิแล้วก็คือ copy text มาเลยแล้วก็มาวางนะคะ ระบบก็จะ generate ออกมาหน้าตาออกมาเป็นแบบนี้นะคะ น่ารักมากเลยอะชอบ แบบที่สองนะคะ เราก็จะเอาประโยคเดิมเลยนะคะ เปลี่ยนจากตัวชิบิเป็น Realistic นะคะ แล้วก็ copy text ไปวางที่ตัว DALL-E แล้วก็ generate ออกมาเลยค่ะ หน้าก็จะได้ประมาณนี้ แกมันสวยมาก สวยเกินจริงชอบอะถัดมานะคะ ถ้าเหมือนกันเลยเปลี่ยนเป็น Surrealism นะคะ หน้าก็จะออกมาเป็นแบบนี้ แต่อันนี้เราเฉยๆ ไม่ได้เป็นแบบสไตล์ที่ชอบละกัน ถัดมานะคะก็ทำแบบเดิมแต่เปลี่ยนเป็น Impressionism นะคะ ก็จะออกมาหน้าตาแบบนี้ค่ะ สวยอยู่นะ ชอบอยู่ เออ สวยอะชอบชอบชอบ ถัดมาเป็น PixelArt นะคะ ออกมาเป็นแบบนี้ค่ะ <laughs> น่ารักอะชอบชอบชอบหมดเลย <laughs> สุดท้ายละแบบ Minimalism นะคะ ออกมาเป็นแบบนี้ มินิมอลจริง เออ น่ารัก
เรามาสรุป หก รูปแบบ หก รูปโปรไฟล์ YouTube ของเอิญอีกรอบกันนะคะ มี Chibi Realistic Surrealism Impressionism Pixel แล้วก็ Minimalize เลือกไม่ถูกเลยจริงๆนะคะ แต่จริงๆแล้วแบบที่เราชอบมากที่สุดคือ Chibi นะคะ แต่ว่าจริงๆอันอื่นมันก็น่ารักหมดเลย เพื่อนๆชอบอันไหนนะคะ ฝากคอมเมนต์บอกกันหน่อยนะคะ ยังไงคลิปนี้วันนี้ก็ประมาณนี้ อย่าลืมฝากกด subscribe เป็นกำลังใจให้หน่อยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ